ขายทรัพย์สิน ขายเวลายังพอไถ่ถอนคืนได้ แต่ขายชาติ ผลกรรมที่เกิดขึ้นอาจติดตามข้ามภพข้ามชาติ กรรมนี้หนักเพียงใด เราจะพาคุณไปเข้าใจอย่างไม่เข้าข้างตัวเอง สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสติธรรม วันนี้เรามานั่งล้อมวงกันใต้ร่มโพ แบ่งปันเรื่องรากเหง้าแห่งกรรม ผ่านแสงเทียนดวงเล็กๆ โดยเฉพาะกรรมจากพรากแผ่นดิน ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างละมุนละไม เพราะบางครั้งการเข้าใจกรรมก็เหมือนการกอดรัดต้นไม้ใหญ่ รู้ว่าทุกกิ่งก้านล้วนเชื่อมโยงถึงกัน ทุกการทรยศต่อแผ่นดิน เปรียบดังเมล็ดพันธุ์แฝงพิษ ที่เมื่อเติบโตเต็มที่ย่อมผลิดอกออกผลเป็นทุกข์ทับทุกข์ คืนนี้เราจะเดินไปด้วยกันบนเส้นทางแห่งปรมัตถกรรม กรรมอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยพระปัญญาอันไม่มีประมาณ กฎแห่งกรรมด้วยรักและเข้าใจ หลักกรรมไม่ใช่ไม้เรียวลงโทษ แต่คือกติกาธรรมชาติที่อ่อนโยนดุจสายน้ำ อย่างการอาสันตกรรม หรือกรรมสืบสายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจูลกรรมวิภังคสูตร หมายความว่า เมื่อเราทรยศแผ่นดิน เปรียบเหมือนตัดรากตัวเอง ผลย่อมร่วงหล่นเป็นทุกข์ข้ามภพ เหมือนนกน้อยทำรังบนกิ่งไม้แห้ง รักชาติคือการเลือกกิ่งอันมั่นคง เพื่อลูกหลานจะได้มีที่บินต่อ ว่าด้วยผลกรรมสามชั้นเชิงลึก เมื่อขายชาติแบ่งได้เป็น3ระดับ 1. วิบากระดับโลกียะ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม จิตใจจะห่อเหี่ยว เหมือนดอกบัวที่ขาดน้ำ สูญเสียศรัทธาในตน ถูกผู้รู้ตักเตือนด้วยสายตาเศร้า แม้ทรัพย์ที่ได้มาก็เป็นทุกข์ 2. วิบากระดับภพใหม่ อุปัชเวทนียกรรม ดวงจิตจะวนเวียนในอเวจีมหานรก ถูกไฟแห่งอาสวะกิเลสแผดเผา 500 กัป จนกว่าเมล็ดพันธุ์ทรยศจะมอดดับ 3. วิบากข้ามภพ อปราปริยเวทนียกรรม จะเวียนเกิดในตระกูลที่ถูกกดขี่โดยผู้ปกครอง ไร้แผ่นดินอาศัย สูญเสียรากเหง้าทางวัฒนธรรม จนกว่าจะชำระกรรมด้วยการเสียสละเพื่อชาติอย่างแท้จริง เรื่องเล่าจากชาดก สื่อรักผ่านกาลเวลา 1. พระเตมี ผู้ใช้ความเงียบสร้างสันติ ในเตมียชาดก เจ้าชายน้อยเลือกเป็นใบ้ถึง 16 พรรษา เพียงเพื่อไม่ต้องขึ้นครองบัลลังก์ด้วยการกดขี่ ท่านสอนเราว่า การปฏิเสธความอยุติธรรม คือการให้เกียรติชาติอย่างสูงสุด ต่อไปเราจะมาเจาะลึกพระเตมียชาดกในฉากสำคัญสำคัญที่แสดงถึงการรักชาติ แต่ถ้าใครอยากฟังเรื่องเต็ม เราจะทำเรื่องเล่าให้ฟังอีกคลิปถัดไปนะคะ ฉากที่ 1 การทดสอบตอนอายุ 16 พรรษา เมื่อพระราชบิดาสั่งให้ประหารผู้บริสุทธิ์ พระเตมีผู้เปี่ยมเมตตากลับเลือกความเงียบเป็นเครื่องต่อสู้ ท่านนั่งบนราชรถอย่างสงบ แม้ถูกเฆี่ยนตีจนเลือดอาบ หากวาจาจะทำร้ายผู้อื่น ข้าขอเป็นใบ้ตลอดชาติ ฉากที่สองการฝังทั้งเป็น ในหลุมลึก7 ศอก ท่านยังแผ่เมตตาให้ผู้กระทำ ขอความมืดในหลุมนี้จงเป็นแสงสว่างในใจท่าน ด้วยบารมีสี่ทิศ ขันติ เมตตา อุเบกขา อธิษฐาน เหล่าเทวดาจึงเนรมิตปราสาทไว้ใต้ดิน ฉากที่สามการเปิดเผยสัจจะ เมื่อพระราชบิดาร้องไห้ขอโทษ ท่านตรัสคำที่สั่นสะเทือนราชสำนัก ข้าไม่กลัวความตาย แต่กลัวว่าหากขึ้นครองราชย์จะต้องทำร้ายประชาชนเพื่อรักษาอำนาจ ทั้งหมดนี้คืออหิงสาธรรม แห่งการปกครองโดยไม่กดขี่ ที่เราได้จากชาดกเรื่องนี้ค่ะ บทเรียน การไม่ทรยศชาติ เริ่มที่การไม่ทรยศต่อมโนธรรมของตน บทเรียนสู่คนรุ่นใหม่ ด้วยมือที่เปิดกว้าง หนุ่มสาวรุ่นใหม่คะ การรักชาติวันนี้ไม่ต้องเสียสละอย่างพระเตมี เพียงปลูกเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ดังนี้ 1. ทานรักแผ่นดิน บริจาคหนังสือให้ห้องสมุดชนบท 2. วิริยะภาวนา ใช้โซเชียลแชร์เรื่องดีๆ ของไทย 3. มรดกทางจิต สอนลูกหลานรักวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้วยหัวใจเดียวกัน ก่อนจากกันขอเชิญทุกคนหลับตา วางมือบนหัวใจ นึกถึงสายน้ำเจ้าพระยา และผืนแผ่นดินไทย แล้วท่องตามฉันนะคะ เราจะเป็นผู้ให้ไม่พลาด จะเป็นผู้สร้างไม่ทำลาย จะรักชาติด้วยการเติบโตด้วยกัน วิบากกรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นกฎแห่งสมดุลที่จักรวาลจัดสรรให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม เมื่อใดที่เราทำลายสมดุลแห่งชาติ ธรรมชาติย่อมปรับสมดุลด้วยความทุกข์ แผ่นดินไม่ใช่แค่ดินและน้ำ แต่คือมหาบุรพการี ผู้เลี้ยงดูเราทุกชาติภพ การรักชาติจึงไม่ใช่การเมือง แต่เป็นกตเวทิตาธรรม แห่งการตอบแทนคุณอันยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกท่านรู้ว่า ชาติไม่ใช่สิ่งที่ใครเป็นเจ้าของ แต่เป็นบ้านที่เรามีหน้าที่ต้องรักษา หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง วันนี้ช่องสติธรรมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ